รอมาตั้งนานแล้วถ้าทำไมถึง มันนานจังน่ะหาพี่หาพี่ หาพี่หวาน ฉันรอนานเหมือนกัน รอนานสักที มันเบตตี้ เฮ้ยมานี่มานี่ เนี่ยได้แล้วเราไปเลย โอเค ไปได้เลย ลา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  อีกหลายนาทีต่อมานะคะคุณผู้ชม โอ้เธอเป็นโอ้โห วิวฮะ โอ้แล้วสักที แล้วที่นี่ที่ไหนกันเนี่ยพี่หวาน ฉันต้องไม่รู้เหมือนกัน อย่าบอกนะว่า อะไรร้อยนั่นน่ะมันเหมือนผ่านไปอยู่นะ ฮะแล้วอยู่ตลาดทุเบนหรอเนี่ย โอ้มาปิดเส้นทางเหรอเนี่ย อาต่อยเท้าวันนี้วันอาทิตย์จะเราแทนแล้วทับเย่ วันนี้ เราได้รู้ว่าสนามเครื่องบินอ่ะให้เปิดมาแล้วด้วยนะทุกผู้ชม เขาเปิดมาตอนชั้นด้วยแล้วตาม นะทุกผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาเดินไปนะทุกผู้ชม เดินตรงนี้ก็คือ โอ้ไม่เคยเห็นทนแบบนี้เมื่อตอนนะเพราะมันยาวอ่ะ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะ แล้วมีมีท้องผมใหม่มาด้วย มีลูกทูบีมาด้วยนั่นลนเย็ด มีหน้าแบบอื่นด้วยอุ้ยจันหน้าจัน มี มีที่นั่นใหม่แล้วด้วย แล้วนี่มีเท่านะหนึ่งตอนสามสี่ห้าหก มีหกท่านะนะทุกผู้ชม มันเป็นอะไรแบบใหม่มากแต่ท่านั่นน่ะ หน้าแบบท่านี้ก็ได้ท่านี้ก็ได้นี่ก็เหมือนเดิมแต่ที่น่าจะมีท่านอนด้วย นะทุกผู้ชม เราไปดูกันเลย นี่คือที่นั่นดู มันดูได้เหรอ อ๋อตัวนี้มีที่ที่นั่นดูชั้นด้วยอ่ะ นี่คืออะไรจะดูดิ เอ่อ ฉันยังไม่รู้ว่าฉันจะไปไหนเนี่ย ทุนลุนทับ แล้ว เราจะไปที่ไหนทับทุนลุนเออฉันต้องไม่รู้ นะเราไม่รู้นะ ดูตรงนี้ดิ อะไรวะเนี่ยมันมีที่ดูด้วย เฮ้ยไปไปไหนดีอ่ะ ฉันต้องไม่รู้ดิ อันนี้เพิ่งเปิดใหม่มาด้วยอ่ะเปิดไว้ที่ที่แต่ที่เอ็นอ่ะ ไหนนี่ อาร์ตอยค่ะ วันนี้ แล้วได้เจอต่อทนใหม่แล้วขณะที่เมย์ได้เปิดตัวนะครับ นะคะ แล้ว แล้ว โทนน่าจะจะเป็น โทนทนใหม่ นะทุกผู้ชม นะ พอดีว่าพูดผิดนะ นะผู้โดยสาร แล้วเดี๋ยวต้องให้ จบหมายจันนะคะทุกผู้ชม หรือที่เป็นแผนที่ให้ดูได้เลย เดี๋ยว ไอ้ป่า เรื่องอะไรวะเนี่ยโอ้ให้ดูด้วย ใช่ไง โอ้ ตัวอะไรวะเนี่ยอ๋อที่ไปไงแต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนี่นา เราตอนนี้ถือห้องอะไรอ่ะ ถืออะไรอ่ะ เนี่ยทุกผู้ชมทับรู้เปล่าว่าห้องนี้ถือห้องอะไรเพราะอะไรยังไม่รู้แต่นะครับ นอนไปเดินดีฟ้า ตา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  นี่ถือทุนตำรวจแล้วก็วัว ไม่มีที่ป่านด้วยไม่มีที่ตัดตำรวจด้วยว้าว ที่ชั้นแรกเหรอมีชั้นตอนนี้ถือมีชั้นอะไร มาดูดิว่ามีชั้นอะไรมีชั้นตีเลยเหรอแต่แต่ตาเปิดชั้นหนึ่งและชั้นตอน ว้าวไปชั้นตอนตอนเลยชั้นต่อไปที่ตื้อถอนชั้นตัดจากชั้นสี่ถือห้องอะไรจะไม่รู้ จะแลกไปชั้นตอน แล้วนี้เราถึงโอ้โหถึงแล้วว้าว มีที่ชุดด้วยอ่ะ น่าจะชุดจะเลยอ่ะ เฮ้ยยังไม่รู้ว่าจะเลือกอะไร อืม จะเลือกอะไรดี เธอทำอะไรอ่ะ เอออยากมาตื้อดิ โอเคไม่ต้องตื้อก็ได้ มีที่มีหุ่นอะไรแต่โอ้โหมีทำไมรู้ชายอะไรแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้เลย ต่อไปทำ เขาจะอยู่ไหนอ่ะเขาจะอยู่นี่ มีมีที่ทำแหวนด้วย มาไปดูที่อื่นดีกว่า อันนี้เป็นตอนเด็กนี่นามาที่ผิดเฮ้ยจำอ่ะ นี่คืออะไรจะจะไปนะนะคะเอ๊ะไปแปดทำไมถึงแบบมันเหมือนกันนะ นะดูชม ฮะมันอยู่ที่เดียวตลอดเนี่ยโอ้มันตับตอนจัน มันต้องมาทำอะไรต้องไม่รู้นั่นเนี่ยมันตับตอนมากเลย ว้าว ตอนที่เรามาที่เดิมแล้วอ่ะมีร้านแฮมเบอร์เกอร์มีน้ำด้วยอ่ะนะที่เราจะมาดูตัวต่อดีกว่าว่ามีตัวอะไรบ้างต่อดิ ต่อไปนี้ดีกว่ามีที่ตามอาหารนี่นะ มาดูที่ตื้อถอนตอนนะถ้าท่านผู้ชมผู้ชมยังไม่เคยเห็นนี้ใช่เปล่าเห็นนะเธอมีชุดใหม่มาแล้วด้วยนะท่านผู้ชม ตัวชุดเลยตอนชุดเลยก็คือ ผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงนะ ชุดกีฬาแล้วมีที่เสื้อตกแต่งด้วย เรารู้จักในนี้แล้วว่ามันสวยมากนะคะทุกผู้ชม มาอัปเดตมาอย่างดีมากนะคะทุกผู้ชม สำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบเจนนี้นะคะต้องมาโหลดกันได้เลยนะคะเพราะมีอัปเดตใหม่แล้วนะคะทุกผู้ชม สำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบที่นี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายสวัสดีครับโอ้ย นี่จะหล่นทำไหมเนี่ยน้องก็ไม่รู้นะติว่าจะกลับไปทางเดินได้เปล่า นะพี่